สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แกงเก่งนะครับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ละ ก็จริงๆตอนนี้คือได้ทราบผลตรวจสุขภาพนะครับ ที่แย่มากเลยก็เลยมีแบบเนี่ยตั้งหลายวันละที่เริ่มแบบว่า จะปรับเปลี่ยนอาหารที่กินนะครับแต่ว่ามันต้องเริ่มจากการเคลียร์ของในตู้เย็นก่อนเพราะว่าในตู้เย็นนี่มีแต่ของที่แบบคุณหมอห้ามกินหมดเลยนะครับพวกเนื้อไก่พวกหน่อไม้พวกอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยเนี่ยครับเป็นกองที่ขนมาจากตู้เย็นเมื่อกี้นะครับ ว่าจะทำอะไรดีเป็นการทิ้งทวนเนาะนี่คือหุงข้าวไปแล้วนะครับ หม้อหุงข้าวแบบนี้ไม่โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวจะหาไปซื้อหม้อหุงข้าวแบบปกติมาใช้ละ ก็ว่ามันมีหน่อไม้ดองนะครับหน่อส้มเนาะมีปีกไก่บนนะครับมีหมูสับที่มีไขมันที่มีเนื้อมันด้วยอย่างเงี้ยครับ มีมะเขือผักต่างๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นมีปลาทู เดือดตัวหนึ่งด้วยเดี๋ยวจะทำเป็นแกงหน่อส้มนะครับใส่ ปีกไก่นะครับผมเนาะมีเห็ดทำอะไรดีก็ไม่รู้เลยแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะครับแล้วก็กินกับมะเขือ แล้วเดี๋ยวจะอาจจะผัด ผักนะครับใส่หมูสับนะอาจจะเป็นคะน้าหรือว่าเห็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากที่งมอยู่ตั้งนานว่าจะทำอะไรดีนะครับเพื่อกำจัดของที่แบบ สามีซื้อมาเข้าบ้านอีกแล้วทิ้งไปนะครับก็เลยสรุปเป็นแกงหน่อส้มหรือแกงหน่อไม้ดองนะครับใส่ปีกไก่นี่เป็นเครื่องตำนะครับกระเทียมหอม เท่าที่มีเนาะ <laughs> ข่านะครับตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะอันนี้จะเป็น ผัดนี่เป็น นี่ก่อนอะไรนะใบแมงลักนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับส่วนอีกจานหนึ่งก็คงจะทำเป็นคะน้าหมูสับครับผมอันนี้เป็นเครื่องผัดนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำจ้ะ เราเริ่มจากแกงหน่อส้มนะครับหรือว่าแกงหน่อไม้ดองใส่ปีกไก่นะครับเราจะเริ่มจากการโขลกพริกก่อนนะฮะนี่ก็พริกแห้งนะครับเผ็ดนิดนึงนะ แล้วก็กะปิด้วยจ้ะไปดูวิธีการทำกันจ้ะ อ่ะใส่เกลือชมพูไปก่อนนะครับจะได้ตำง่ายๆ นะฮะแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่จะตำครับไปเลย นะ
ไม่มีตำรวจจราจรมาโบกเป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่าสัญญาณไฟแบบนี้รู้ดีอยู่แล้วนะครับไปถามชาวบ้านที่นี่
เมนูแรกนะครับ ผัดคะน้าเนาะคะน้าหมูสับ กลัวมันจะเสีย เห็นไหมอ่ะ หมูเยอะนิดนึงนะฮะ เพราะว่ากลัวมันจะเสียละเราก็จะไม่สั่งหมูสับที่มีมันอีกแล้วตลอดไป หรือเปล่า ช่วงนี้แบบไฟแรงนะครับก็เลย รวนไปนะครับจนมันสุก น้ำเปล่า ในส่วนหมูนี่บอยใส่ซอสปรุงรสนะครับกับผงปรุงรสไปนิดนึงแล้วด้วยนะครับ คะน้าจ้ะ คะน้าจริงๆเขาก็ห้ามเนาะห้ามกินยอดคะน้า คือบอยมีค่าของยูริกอะครับที่ทำให้เกิดโรคเกาต์อะสูงไปนิดนึงนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็แบบอ่ะ หมอห้าม ก็ เชื่อคุณหมอ ปรุงรสนะครับ คือตั้งใจว่าจะแบบพยายามไม่กินน้ำตาลนะครับแต่ว่าซอสต่างๆนี่ยังติดอยู่เลยเป็นคนติดซอสติดอะไรเงี้ยครับยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แต่ต้องทำไม่ได้อะเนาะ ของบอยจะใส่เต้าเจี้ยวไปนิดนึงนะเต้าเจี้ยวเขาก็แห้งมากจริงๆอะ นิดเดียว จ้ะ ผัดจนสุกนะครับความสุกก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เป็นเมนูทิ้งทวนนะครับ
เรียบร้อยสวยงามจ้ะเป็นคะน้าที่กรอบแล้วก็มีหมูสับที่นุ่มนะครับแล้วก็ใส่พริกจินดานิดนึงเพื่อความสวยงามของสีจ้ะ
เมนูต่อไปนะครับก็คือแกงหน่อส้มเนาะเราก็จะ ใส่ไปพร้อมกันเลย คือพริกที่โขลกเมื่อกี้นะแล้วก็ไก่นะครับผัดจนแบบ หอม ผัดจนมันหอมเลยนะครับ นี่ไปใส่น้ำมันเพียงนิดเดียวเองนะแต่เดี๋ยวเราจะเติมเหมือนเป็น น้ำเข้าไปแทน พอผัดไก่กับพริกที่เราโขลกนะครับจนหอมได้ที่ได้ใจเราแล้วก็เติมน้ำต้มสุกไปเลยนะครับเติมน้ำสะอาดไปเลยนะฮะแล้วก็รอจนมันเดือดจ้ะไก่สุกจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดนะครับคิดว่าไก่น่าจะสุกแล้วเราก็ใส่ หน่อไม้ไปเลยจ้ะหน่อไม้นี่ไปเอาล้างก่อนด้วยนะครับกลัวว่ามันจะเปรี้ยวไปนิดนึง ไม่รู้น้ำแกงไปใส่เยอะไปหรือเปล่า ต้มจนหน่อสุกจ้า ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้มากคือหอมมากกลิ่นมันหอมมากครับ ไม่ได้กินมานานมาก จะซื้อคนอื่นก็แบบไม่ค่อยกล้ากินของคนอื่นเนาะทำเองดีกว่ามั่นใจ ว่าสะอาดแน่นอนอะไรเงี้ยครับหอมจริงๆนะครับชิมรสแล้วก็เอาตามใจชอบครับชอบแบบเผ็ดๆเค็มๆนิดนึง ซึ่งจริงๆก็ควรลดเค็มนะ รู้สึกว่าหน่อมันยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวจะต้มทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่ง โอเคครับได้ที่แล้วนะครับ ชิมก่อน ถูกใจ ทำกินเองนี่ไม่ได้แปลว่าอร่อยนะครับแต่ว่ามันบางทีมันถูกใจเนาะแค่ไปชอบใส่ผักแมงลักเยอะๆเลยมันหอม แล้วก็ไปเจอสูตรในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ใส่ ต้นหอมผักชีด้วยนะครับ โอเค กลิ่นแมงลักนะครับกลิ่นใบแมงลักกับกลิ่นหน่อไม้ดองนะครับมันหอมมาก หอมจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราตักใส่จานแล้วก็ไปกินพร้อมกับผัดคะน้าเลยนะครับ ถึงเวลามาชิมกันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับที่เป็นเมนูเหลือเนาะ คะน้า หมูสับหมูสับเยอะมาก นี่คือแบบไม่ใส่น้ำตาลนะครับ พยายามฝึกอยู่ฮะ ฝึกไม่ใส่น้ำตาลแต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเรื่องของความเค็ม ต้องพยายามเหมือนกัน พอมีน้ำปลาที่เหลือจาก ห่อหมกเจ๊สีอะครับก็เลยเสียดายก็เลยซอยพริกซอยอะไรใส่เพิ่มไป แต่จะพยายามลดลงแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ วันนี้คือแบบอยากกินมาก ตั้งใจจะทำนานแล้วนะครับแต่พอผลตรวจสุขภาพออกมาก็แบบ หน่อไม้ดอง ใบแมงลัก กินตะไคร้กินอะไรเงี้ยหอมมากมันดีอ่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้ย
ที่พูดกินเสร็จนะครับ ก็ลืมอัดคลิปต่อครับผม ก็ยังไปฝากช่องบอยจิรันธนินด้วยนะครับ ฝากรายการต่างๆด้วยนะครับ จะพยายามกลับมาอัดคลิปทุกๆรายการเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ฝากเป็นแกงหน่อส้มกับผัดคะน้านะครับสำหรับต่อไปอาจจะเป็นเมนูอาหารคลีนนะจ๊ะฝากช่องบอยด้วยครับ สวัสดีครับ